สุณิสาวิมานที่สอง ว่าด้วย ผลบุญที่ทำให้ไปเกิดในสุณิสาวิมานที่สอง สะใภ้ของครอบครัวผู้หนึ่ง ในเรือนหลังหนึ่งในกรุงสาวัตถี เห็นพระเถระขีณาสพเข้ามาบิณฑบาตยังเรือน ก็เกิดปีติโสมนัสว่า
นี้บุญญาเขตอันยอดเยี่ยมมาปรากฏแก่เราแล้ว
จึงแบ่งข้าวบาลีและขนมถั่วเหลืองส่วนหนึ่งซึ่งตนได้มาแล้ว น้อมเข้าไปถวายพระเถระด้วยอาการเอื้อเฟื้อ พระเถระรับข้าวบาลีและขนมถั่วเหลืองนั้น อนุโมทนาแล้วก็ไป ต่อมาสะใภ้ผู้นั้นก็ตายไปบังเกิดในภพดาวดึงส์ ต่อมาวันหนึ่ง ท่านพระมหาโมคคัลลานะเที่ยวจาริกไปโดยในก่อนๆนั่นแล เมื่อจะถามบุญกรรมที่นางทำไว้จึงกล่าวว่า
ดูกระนางเทพธิดา ท่านมีวรรณงาม มีรัศมีสว่างไสว ฉายแสงไปทั่วทุกทิศ เหมือนกับดาวประกายพฤกษ์ เพราะทำบุญอะไรไว้ ท่านจึงมีผิวพรรณงามถึงอย่างนี้ เพราะทำบุญอะไรไว้ อิทธผลจึงสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ และโภคทรัพย์อันเป็นที่รักแห่งใจทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเกิดขึ้นแก่ท่าน ดูกระนางเทพธิดา ผู้มีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ อาตมาขอถามท่าน ครั้งท่านยังเป็นมนุษย์อยู่ ได้ทำบุญสิ่งใดไว้ ท่านจึงมีอานุภาพอันรุ่งเรืองถึงอย่างนี้ อันหนึ่ง รัศมีกายของท่าน สว่างไสวไปทั่วทุกทิศ เพราะทำบุญอะไรไว้
นางเทพธิดานั้น อันพระโมคคัลลานะเถระถามแล้ว มีใจยินดี ได้พยากรณ์ปัญหาแห่งผลกรรมที่ถูกซักถามว่า
ครั้งดิฉันยังเป็นมนุษย์อยู่ในหมู่มนุษย์ ได้เป็นบุตรสะใภ้อยู่ในตระกูลแห่งพ่อผัว ได้เห็นภิกษุผู้ปราศจากกิเลสธุลี มีอินทรีย์ผ่องใส ไม่ขุ่นมัว ดิฉันเลื่อมใสได้ถวายข้าวบาลี และขนมถั่วเหลือง แด่ภิกษุรูปนั้นด้วยมือตนเอง ครั้นถวายแล้ว จึงมาบันเทิงใจอยู่ในสวนนันทวัน ด้วยการทำบุญเช่นนั้น อิทธผลจึงสำเร็จแก่ดิฉันในวิมานนี้ อนึ่ง เพราะบุญนั้น โภคทรัพย์ทั้งหลาย อันเป็นที่รักแห่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเกิดแก่ดิฉัน ดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองถึงอย่างนี้ อนึ่ง รัศมีกายของดิฉัน สว่างไสวไปทั่วทุกทิศ ก็เพราะบุญนั้นๆ
จบ สุณิสาวิมานที่สอง